สิบอกว่ามื้อวานนี้ลืมรดน้ำผักค่ะ มื้อวานนี้เพิ่นนั่งกินกาแฟเฮ็ดคลิปว่ากินกาแฟเสร็จสิไปรดน้ำผักเนาะ กินกาแฟเสร็จแล้วไปเฮ็ดอย่างอื่นเสยตุ้ย น้ำบ่ได้น้ำผักบ่ได้รดเลยค่ะมื้อวาน มื้อนี้ป้องกันความผิดพลาดก็เลยกินกาแฟเพิ่งเสร็จค่ะ ก็เลยสิมารดน้ำผักให้มันแล้วเดี๋ยวสิลืมอีก นี่ค่ะคะน้าก็กำลังงาม หญ้าอยู่ในแปลงคะน้าก็กำลังงามคือกัน โอ๊ย คุณธินกรก็บ่อยู่ คุณธินกรเพิ่นมัก อั่น เฮ็ด อั่น เมนูคะน้าน้ำมันหอยค่ะ เพิ่นบ่อยู่ก็เลย โอ๊ย เดี๋ยวสิเก็บไปฝากแม่บ่ มีแต่รดน้ำแต่ว่าบ่ค่อยเฮ็ดกิน กับข้าวมีแต่ซื้อ อันนี้เป็นสลัดก็กำลังงาม อันนี้ต้นบักฮุ่งก็สูงขึ้นแกแด่แกแด่จ่อยๆกิ่วๆขึ้นไปเรื่อยอยู่สิเป็นหมากบ่บุ เกิดเองดอกค่ะนี่ ก็บ่แม่นเกิดเองเลยดอก เราก็เอาในมาโยนถิ้มไว้ล่ะ บ่ได้ปลูกแบบเป็นกิจจลักษณะดอก เวลากินหน่วยสุกมันแล้วก็เอาในมาโยนถิ้มไว้ รดน้ำผักก็ตักเอาอยู่นี่ดอกค่ะ บ่ได้แบบวุ่นวายยุ่งยากหยังดอก อันนี้ไอ้สลัดแปลงนี้ค่ะ อันนี้เอาไว้ถ้าเฮ็ดแนว เสร็จเป็นดอกแล้วก็สิเอาในไว้ถ้าเฮ็ดแนว เพราะว่ากินไม่ทันเยอะมาก อยู่ในกระถางคือคะน้าเขียวปลี มันนั่น เบี้ยมันหลายค่ะ ก็เลยปลูกไป มีกระถางว่างๆอยู่ก็ปลูกไป น่าสิได้กินอยู่ดอกมั้ง นอกจากสิตักเอาอยู่ในอ่างนี่แล้วบางเทื่อก็ตักเอาอยู่ในบ่อปลาคาร์ฟค่ะ ก็เป็นการเปลี่ยนน้ำไปในโตเนาะ ช่วงใดที่แบบว่าน้ำในบ่อปลาคาร์ฟเริ่มสิขุ่นๆแล้ว ก็สิไปตักเอาน้ำในบ่อปลาคาร์ฟมาหดผักค่ะ แล้วก็ค่อยเปิดใส่ในบ่อใหม่ บ่ค่อยมักใช้สายยางหดผักดอกค่ะ มีความรู้สึกว่าแบบมันบ่ได้บรรยากาศ มันบ่ได้ฟีลปานใดเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกะบ่ถูกนำนั่นล่ะ กะบ่ถูกว่าต้องแบบว่าหดแต่ละแปลงแต่ละหนานี่โดนปานใดจั่งซี้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้บัวหดมันก็สิกะถูก อันนี้ก็สิหดหลักๆก็ประมาณแปลงละสี่บัวค่ะ บัวก็บ่ได้ใหญ่ดอก บัวอันน้อยๆซื้ออยู่นำร้านมาบ่เอาอันใหญ่ค่ะ มันมีทั้งอันใหญ่อันน้อยเนาะค่ะ ก็เอาขนาดที่แบบว่าเจ้าของหิ้วได้เหมาะๆบ่หนักเกินไป เสร็จเรียบร้อย หดแปลงละสี่บัวค่ะ เกือบเนาะ มื้อวานนี่นอนอยู่ดึกๆเลยจั่งกันแบบคิดขึ้นได้ไหมคะว่าตายลืมหดผักว่าซั้น ก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยกินกาแฟเสร็จแล้วฟ้าวหดดีกว่า แล้วเฮ็ดอย่างอื่นไปมันสิแบบเลยเถิดไป เดี๋ยวบ่ายมาแดดก็สิขี้คร้านเนาะ